ตอนนี้ที่ไหนครับ
เพตราครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าข้างใน เดินอีกนิดหน่อย
กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
No, no, no. ยังไงเมืองดูเฉยก็เสียตังค์
ๆไม่ถามกูสักคำ
โง่อีกแล้ว
น่าขี่น่าขี่
ม้า
ม้าขาวด้วยมึงดูดินะ นั่นนะ
ถ้าเป็นภูกระดึงก็เพิ่งถึง
ทำแหก
สำแหก <laughs> โอ้โห น่าจะเป็นเหมือนลิงมั้ง
ฮะ
เหมือนหน้าลิงมั้ง
Shaved down also.